ตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิทุกขาปฏิติพุทธเกนะสุตังสหตังธัมมังวิโชติจุติเมติปะกะทิทานังญาณากเทนะวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถกาถา วาจโนทินาทิเนสระเตมะตันเตจิตวานะเนกวิธิธานิอุปัตถวานิโมกังสุขังอธิกเมยนะโยสปัญโยมหาการุณิโกนาโถ ยะสัพพปานิยังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหติชยังสุชยมังคะเลอปราชิตปังลังเกสิเสปตาวิโภคะเลอภิเสเอสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทังปิสุนังกตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหตจะสุเยตังปัมมจาเรสุปตะกินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทะกินังปะทะกินังมโนกรรมังปณิทิเตปะทะกินังปะทะกินานิกัตถวานาลปัตตาเท ปะทะกิเตภวตุสัพพมังคลัง
เยอะ
วันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา ธัมมานุภาเวนะสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสตาโสทิภวันตุเต คือตลกมันแรง รู้ไง รู้ไงรู้ตลก โอ้ครับโอ้เอาอย่างน้อยมันฝนสิตกฝนมันบ่ได้ตกโดนละอืม เอา แต่ก่อนสิออกไปสิมาอืมเอา ขอให้เวลาคนละสองนาที อืม เอา ประเทศบอกว่าขอบคุณสวัสดิ์สองนาทีแต่ก็ค่อยตามหน่วยผู้ซอยผู้บ้านเป็นตัวแทนผู้ใหญ่บ้าน เออเอาขอบคุณสวัสดิ์ที่เรื่องงานไม่เอาเอาสองนาทีกับพ่อเนี่ย เออไม่เอาสองนาทีคนละสองนาที เอาขอบคุณสวัสดิ์ทุกผู้ทุกคน
อ่า บริษัทจากกรรมการพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็ สวัสดีนะครับ พี่น้อง ชาวบ้านหลวงพ่อนะครับ ได้รู้กันนะครับว่า การที่ผ่านมาผมไม่ได้เลย ผู้เฒ่านะครับ นายท่านเทพการชาติก็ ขอขอบคุณพ่อพี่น้องเข้าสู่ทุกคนนะครับ
มีเงินสาวอยู่
ที่
สักสามร้อย
ให้ความไว้วางใจผมนะครับถึงแม้ว่าผมจะสูงมากเท่าไหร่
มีพันมีเงินสาวสามร้อยบ่
ผมจะเสียกระบาดก็เรื่องของเรานะครับ
มีเงินสาวบ่
แต่ขอขอบคุณพ่อพี่น้องทุกผู้ทุกคน
สามร้อย
จากใจ
ร้อยหนึ่ง
ของผมนะครับขอบคุณครับ
ร้อยเดียวก็เอา
ครับเพิ่นได้คะแนนเสียงแปดสิบเจ็ดคะแนน ผมก็ เออผมก็โยนใส่เลขล่าเลขเล่าตอนนึงนะเรียบร้อย มาใส่เลขไทยก็เรียบร้อยเอาซึ่งผู้ซอยสุวรรณภาคก่อนนะครับ เป็นผู้ซอยหมู่บ้านนะครับอ่าบอกกับพี่น้องสองนาที
ครับก่อนอื่นจะขอนมัสการพระคุณเจ้านะครับ ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขอขอบคุณขอบคุณนะครับเนาะที่พ่อแม่พี่น้องให้ความไว้วางใจครับทีมงานของผมนะครับก็เป็นกำลังใจให้ ผู้แพ้ผู้เฒ่านะครับทุกคนนะครับเราพยายามกันทำงานร่วมกันที่เราครับหาแพ้กันที่เราครับ เพราะฉะนั้นผมว่า ทำงาน ตามความที่ต้องการไว้นะครับหวังว่าพ่อแม่พี่น้องคือสิ่ง ความ เมตตาที่เรานะครับเนาะขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ จากผู้ซอยสุวรรณภาคก่อนนะครับเป็นทีมงานผู้ใหญ่บ้านผู้นี้เกษียณนะครับ มีผู้ซอยผู้หนึ่งซ นี้มันจะเรื่องเดี่ยว ซื้อเหรียญเดี่ยวนะครับกับนะครับ กับ ที่ไหนกัน มีมีอยู่ เป็นบ้านอยู่ เอ่อท่านที่ที่เป็นบ้านเป็นบ้านเนาะแต่ว่าอย่างเอา ที่ของเข้าเลยนะรักรักษาเขตดีเนี่ย ครับ จะว่ากันนะพี่น้องถ้าเพิ่นเพิ่นจะสิเบิ่งเพิ่นสิ คือไอ้ ซ่อมผู้ซอยผู้บานเพิ่นก็ว่าครับพ่อแม่พี่น้องสุขุมทุกคน เอ่อวันนี้ก็เลยคล้ายๆกับผู้ใหญ่บ้านที่อดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับเออการเบิ่งเอาพี่น้องอ่าแต่ว่าเพิ่นสินี่หยัง กับพี่น้องก็ นิมนต์นะครับ
อ่ะ อื่นๆก็มีงานบุญ งานบุญคืองานงานตักบาตรเทโวโรหณะ อยู่สภา องค์การบริหารส่วนตำบลคำเคน จุดหนึ่ง แล้วก็อยู่บ้านหนองหอย อีกจุดหนึ่ง ซึ่งเพิ่นก็มานิมนต์พระบ้านนอกไปเบิดสุโลกล่ะไป แบ่งกันไปทั้งสภาตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลคำเคน แล้วก็บ้านหนองหอย ผู้ใดอยากไปตักบาตรเทโวโรหณะ จะเป็นอยู่ องค์การบริหารตำบลก็ดีอยู่บ้านหนองหอยก็ดี ไปได้ทุกสองสถานที่ เป็นจัดเป็นทุกปี องค์การบริหารส่วนตำบลเป็นจัดเป็นทุกปี เข้ากันบ่ทันได้จัดหรอกข้อบอกบ่ทันมี เบิ่งไปสักวัน การจัดมันก็ตกใส่พระนำ นิมนต์พระมานำ มันก็หลายวัดหลายว่ามา ตักบาตรบางปี เป็นกระจัดด้วยกันพระสงฆ์องค์เจ้าบ่หลายเพิ่นก็บ่ได้มา หน่อยองค์ ถ้ามันมีข้อพอก็ อะไรเข้ากับไปจัด สำหรับเรื่องของไฟกับปีนี้บ่ทันพาจัดปีหน้าเตรียมโต ปีหน้าคือมีการแข่งขันของไฟดอกปีหน้าสิพาจัดเพราะว่าเจ้าว่าอยู่เย็นเป็นสุขอ่ะ ก็เลยเบาบางแน่แล้วในการเหตุการสร้างอะไรปีหน้าก็สิพาเฮ็ดของไฟ สำหรับก่อของไฟ ก็เอาใจทุกภาค ทางการเลือกตั้งก็ดี เฮ็ดผู้แพ้ก็มีผู้ชนะก็มีเป็นการให้อภัยซึ่งกันและกัน เหมือนที่พระสงฆ์องค์เจ้า ผู้เจ้าไปปาวารณาออกพรรษา อยู่วัดโนนวัฒนาก็